สวัสดีเพื่อนๆครับ วันนี้นะครับโอ้โหผมไปต่างจังหวัดมาหลายวันเลย <coughs> ไม่ได้กลับมาทำกับข้าวครัวเตาถ่านให้ทุกคนได้ชมเลยนะครับ วันนี้กลับมาแล้วนะครับที่สิงห์บุรีตอนนี้ผมก็จะมาทำเมนู เอ่อแกงจืดไข่น้ำ นะครับ ใส่แตงกวา แต่ว่าผมก็จะมี แตงกวาที่ยัดไส้หมูมาด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันครับ ผมมีง่ายๆเลยนะฮะ ตอนนี้คือไม่ได้ซื้ออะไรเลย คือค้นๆในตู้เย็น ก็พอดีมีเนี่ยครับ มีแตงกวานะครับ ก็ปอกแล้วก็ เอาหมูสับยัดเข้าไปนะครับ สับๆหมูแล้วก็ยัดเข้าไป มีกระเทียม พริกไทยดำนะครับ แล้วก็จะมีต้นหอมนะครับ มีแตงกวา แล้วก็มีไข่ ผมใช้ไข่เป็ดนะครับวันนี้ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันนะครับ ว่าแกงจืดไข่น้ำ แต่ว่าจะมีแตงกวาแล้วก็ยัดไส้ หมูสับเข้าด้วยจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวมาติดตามรับชมกันครับ มาทำกับข้าวกัน มาครับ ตั้งกระทะนะครับ ผมใช้น้ำมันหมูนะครับ นี่ใส่ลงไปเลย กระทะร้อนดีนะครับ ผมก็ใส่กระเทียมลงไปก่อน กระเทียมหอมดีนะครับ ผมก็จะใส่แตงกวาที่เราหั่นรอไว้เลยนะครับ เพื่อเอาไปผัดกับ น้ำมันเพื่อให้มันสลดลงเล็กน้อย เนี่ยครับ ไม่ต้องให้มันสุกมากก็ได้ เพราะเดี๋ยวเราต้องไปต้มอีกทีหนึ่งนะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็ จะใส่ไข่ลงไปนะครับ ผมใช้เป็นไข่เป็ดสี่ฟองนะครับ งวดนี้นี่แบบนี้เลย ผมใส่ไปทั้งลูกแบบนี้เลยฮะ ไม่ต้องไปตีก่อน ถ้าบางคนใครตีตีไข่ก่อนก็ได้ครับ ไม่แปลก ไม่ไม่ผิด แต่ผมต้องการให้มันมีทั้งสีเหลือง สีขาวอยู่ในแกงจืดของผมด้วยนะครับ เมื่อมันสุกดีนะครับ เนี่ยผมก็พลิกไปพลิกมา แล้วก็ตักพักไว้ เดี๋ยวเรามาต้มน้ำซุปกัน เพื่อทำเป็นแกงจืด ไข่น้ำ แตงกวายัดไส้หมูสับ อ่าเรียบร้อยนะครับ นี่ ตั้งน้ำรอเลยครับ เมื่อน้ำร้อนดีนะครับ ผมก็จะใส่ กระเทียมแล้วก็พริกไทยดำที่เราบุเอาไว้นั่นเอง นี่ใส่ลงไปเลยครับ ใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ครับ ใครมีรากผักชีก็ใส่ลงไปด้วยก็ได้ จากนั้นนะครับผมเราก็จะใส่แตงกวาที่เรายัดไส้หมูลงไปเลย แบบนี้ ต้มทิ้งไว้เขาสักพักหนึ่งนะครับ ให้เขาเดือดดีแล้วเราค่อย เอ่อใส่ ซุปก้อน จากนั้นนะครับพอมันเดือดดีแล้วเนี่ยเราก็จะใส่แตงกวาที่เราผัดกับไข่ไว้นะครับ ใส่ลงไปเลย ปรุงรสเพิ่มด้วยซีอิ๊วขาวนะครับ ต้มเข้ามาสักพักหนึ่ง เมื่อเขาเปื่อยดีนะครับ แล้วก็นิ่มดีเราก็ใส่ ต้นหอมลงไป เรียบร้อยครับสำหรับใครที่ต้องการกินเมนูนี้นะครับ แกงจืดไข่น้ำแตงกวายัดไส้หมูสับ เรียบร้อย ทานกับข้าวสวยร้อนๆนะ แค่นี้ก็โอเคแล้วนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ กับครัวเตาถ่าน Kitchen นะครับ กับพ่อครัวบ้านนอกคนนี้นะครับ Armbuki ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ไว้เมนูหน้าเป็นเมนูอะไร มาติดตามกันครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ